สวัสดีครับ ผมซินแสเกินร้อยนะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะเข้ามาพูดเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ ผมตั้งใจว่าทุกวันพฤหัสเนี่ยจะมาพูดคุยเรื่องฮวงจุ้ย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับ ได้ศึกษาและวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย มาเมื่อประมาณสักร่วมๆยี่สิบปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่โหราศาสตร์เนี่ยศึกษามานานกว่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เข้าไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนี่ย มาพอสมควรจากการซื้อหนังสือมาอ่าน แล้วก็ ลองทำตามคำแนะนำ ของหนังสือนะครับ ที่บอกว่าเอา น้ำเต้าเอาลูกแก้วนะครับ ไปแขวน ซึ่ง ยอมรับเลยว่าหลังจากที่ทำตามอย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็มีความไม่เชื่อในเรื่องฮวงจุ้ยเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักฮวงจุ้ยเนี่ยพอมาเจอผู้รู้ แล้วก็ให้แนวทางและวิธีการที่มันถูกต้องตามหลักวิชาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ในหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมัน ก็ มีมายาวนานมากแล้วนะครับ ก็มีหลักคิด โดย พื้นฐานของหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็เกิดจากประเทศจีนนี่แหละนะครับ โดยคนจีนเนี่ยจะมีหลักคิดอยู่หลายๆอย่างนะครับ ในส่วนของหลักวิชาฮวงจุ้ยก็จะมีอิกเต็กยี่เหงซาฮวงจุ้ย ส่วนหลักคิดของคนจีนเนี่ยก็จะพูดถึงฟ้าดินคนนะครับ ในหลักวิชาโง่เฮงก็จะพูดถึงฟ้าดินคน ในหลักวิชาฮวงจุ้ยก็พูดถึงฟ้าดินคนนะครับ แล้วก็ในหลักคิดในหลักการบริหารจัดการของคนจีนก็จะเอาเรื่องฟ้าดินคน มาบริหารจัดการมาจัดการในชีวิต ในส่วนเหล่านี้ผมจะหาโอกาสมา อธิบายมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ในองค์ความรู้ของเราวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่จะเอามาเกี่ยวข้องแล้วก็เอามาใช้ อยู่ทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับ ก็คือ ตีลี่หลีขี่เมียอุงเกียกซี เหมือนที่ผมพูดมาบ่อยๆนั่นแหละนะครับ ตีลี่หลีขี่เมียอุงเกียกซีก็คือชัยภูมิทิศทางดวงชะตาแล้วก็ฤกษ์ยามนะครับ ชัยภูมิอ่าถ้าเราไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยมาอ่านเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับชัยภูมิเยอะนะครับ อ่าก็มีบางคนเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงเสากลมเสาเหลี่ยมนะครับ เสาเหลี่ยมมันก็จะมีวิบากมาพิฆาต มันก็เลยส่งผลให้การออกแบบบ้านในยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าไปดูบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะแทบจะมองไม่เห็นเสาแล้วนะครับ บางบ้านเนี่ยนะครับโครงการแพงๆเนี่ยระดับหลายสิบล้านเนี่ยนะครับก็มองไม่เห็นเสาแล้วนะครับ ก็จะใช้วิธีการก็คือซ่อนเสาเป็นส่วนหนึ่งของผนังไปเลย ก็ตัดปัญหาไปเรื่องเสานะครับ แต่จริงๆเสากลมเสาเหลี่ยมเกี่ยวไหม จากประสบการณ์ผมผมขอฟันธงไปเลยว่าไม่เกี่ยวนะครับ เสาเหลี่ยม ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าคุณสะดุดล้มแล้วหัวคุณไปฟาดเหลี่ยมเสาเนี่ยนะครับ นั่นน่ะ อันตรายมากกว่าเสากลมแน่ๆนะครับคือเสาเหลี่ยมเนี่ยอาจจะทำให้กะโหลกคุณแตกได้นะครับแต่เสากลมเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะรุนแรงขนาดนั้นมันจะน้อย นั่นแหละแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็เสากลมเนี่ย เราก็จะเห็นที่ตามศาลทั้งหลายเนี่ยมักจะใช้วิธีการทำเป็นเสากลมนะครับ บางคนที่ตั้งตัวเป็นซินแสก็ ให้แก้เรื่องเสาเหลี่ยมนะครับหรือเหลี่ยมมุมที่มันมันเข้ามากระทบ ตรงนั้นเนี่ยผมว่าข้ามไปดีกว่า ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของเรื่องดวงนะครับที่เอามาเกี่ยวข้องกับวิชาฮวงจุ้ย มันมีเคสที่ผมอยากจะยกมาเป็นตัวอย่างอยู่สักสองเคสจริงๆมันมี ใช้ได้ทุกเคสแหละครับแต่ว่าอ่ามันเป็นที่น่าสนใจมันมีรายละเอียดนะครับ ทั้งสองเคสนี้เนี่ย เคสหนึ่งอยู่ที่อำเภอวารินชำราบ ที่อุบลก็ย้อนเวลากลับไปหลายปีมากแล้วนะครับตอนนั้น ผมก็ยัง ส่งบทความที่เว็บ thekop in Thailand อยู่นะครับก็มี คน เชิญผมไปแก้ฮวงจุ้ยให้ ที่ อุบลนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เปิดทำกิจการขายอาหารสัตว์ แล้วผมเข้าไปพบเนี่ยเจ้าตัวนี่กำลังมีปัญหาหนักมากนะครับ ทั้งเรื่องกิจการที่ร้านนะครับไม่ดีนะครับและชีวิตส่วนตัวก็ไม่โอเคอย่างยิ่งเป็นคนโสดนะครับ แล้วก็ธุรกิจก็มีปัญหานะครับ อยู่ที่บ้านซึ่งตัวเองก็เป็นที่พักอาศัยด้วย ถ้าไปดูในส่วนของที่นอนเนี่ยก็จะพบว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่สมถะมากๆนะครับ ที่นอนนี่แทบไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือปูเสื่อแล้วก็มีที่นอนวางทับแล้วก็นอนนะครับ แต่กิจการที่ลงทุนไปในร้านอาหารแล้วก็การสต็อกอาหารเรื่องต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แต่ก็มีปัญหาหนักหนามาตลอดนะครับ พอผมไปถึงผมก็ไปวัดทิศวัดองศาเสร็จปั๊บ เบื้องต้นผมให้ส่งดวงมาก่อนนะครับพอขึ้นดวงเสร็จก็ไปไล่ พอวัดองศาเสร็จปั๊บ ก็พบว่าองศาของอาคารเนี่ย มันชงกับในรูปดวงของเจ้าชะตาก็คือชงปีเดือนวันสามหลักเลยนะครับ ซึ่ง ในรูปดวงของแต่ละคนเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับมันจะมีการเอานักษัตริย์มาพิจารณาก็คือ นักษัตริย์ปีนักษัตริย์เดือนนักษัตริย์วันนักษัตริย์ยามนะครับ แต่คนนี้ที่ผมไปเนี่ยนะครับ นักษัตริย์ปีนักษัตริย์เดือนนักษัตริย์วันเนี่ย เป็นตัวเดียวกันหมดนะครับ ถามว่าแปลกไหมไม่แปลกนะครับ ผมเจอเคสที่มันแปลกกว่านั้นอีกก็คือนักษัตริย์ปีนักษัตริย์เดือนนักษัตริย์วันนักษัตริย์ยามเนี่ย เป็นนักษัตริย์ตัวเดียวกันทั้งสี่ตัวเลยก็มีนะครับ นักษัตริย์ ที่อยู่ในหลักปีหลักเดือนหลักวัน สามตัวเนี่ยเหมือนกันเนี่ยผมเห็นมามากกว่าหนึ่งรายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ประเด็นก็คือว่าทิศอาคารเนี่ยนะครับ เมื่อคุณ ดูทิศแบบหยาบๆเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณเอาหลักของยี่สิบสี่ซัวหรือยี่สิบสี่ทิศทางเนี่ย มาพิจารณาปรากฏว่า ตัวทิศเนี่ยนะครับ มันเป็น ทิศที่มันชงกับปีเดือนวันของเจ้าชะตาพอดีเลยครับ มันก็เลยกระทบแล้วก็สร้างปัญหาให้กับเจ้าชะตามากมายนะครับ ผมก็ไปแก้ไขให้ ด้วยการทำการสลายสภาพทิศสลายอิทธิพลของทิศ นะครับ แล้วก็ไปปรับทิศหัวนอนของเจ้าตัวใหม่นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้สมถะมากๆในห้องนอนนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ที่นอนหมอนแล้วก็ผ้าห่มเท่านั้นเอง ก็พัดลมนะครับ ทั้งที่ทำกิจการเนี่ยดูจากสินค้าที่สต็อกเนี่ยนะครับ น่าจะนอนห้องแอร์แล้วก็ที่นอนห้องนอนก็น่าจะแต่งหรูด้วยซ้ำไปแต่ว่าสภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็เรียบง่ายสุดๆหลังจาก ที่บิวเสร็จก็บอกให้แก้ไขแล้วก็แนะนำว่า อาคารที่ ทำธุรกิจอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยด้วยเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้ย้ายซะนะครับ แล้วถามว่าย้ายยังไงง่ายๆก็คือย้ายข้ามฝั่งนะครับอยู่ฝั่งถนนหนึ่งย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นทิศที่ มันก็ตรงกับราศีปีเกิดเดือนเกิด วันเกิดก็จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับค่อยยังชั่วขึ้น หลังจากนั้นเนี่ย เจ้าตัวก็มีอัปเดตมีการสื่อสารมีเคยโทรพูดคุยติดต่อผมมาสักระยะหนึ่งแล้วก็พูดถึงการที่จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็ไปหาที่เช่าได้นะครับ ในส่วนของ กิจการที่ทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็ขยับเปลี่ยนจากฝั่งที่อยู่ฝั่งเดิมนะครับซึ่งมันชงกับปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดนะครับราศีวันเนี่ยนะครับ ก็ย้ายข้ามฝั่งมานี่คือเคสที่ เกิดที่ อุบลนะครับ อีกเคสหนึ่งเนี่ยก็เกิดไม่ไกลนักนะครับจริงๆอพอไล่เรียงมาเนี่ยก็เป็นคุ้นเคยกัน กับแม่บ้านผม ประเด็นมันมีอยู่ว่า มีการทาบทามผมเนี่ยนะครับ ให้ไปดูแล้วก็ไปแก้ฮวงจุ้ยให้ เป็นเพื่อนสนิทของแม่บ้านผมนะครับก็ไปแก้ฮวงจุ้ยให้ ซึ่ง ทางสามีเนี่ยก็ลาออกมาทำธุรกิจนะครับภรรยาก็เป็นข้าราชการอยู่ ก็ทำงานไปแล้วก็ มาปรึกษาผม ตอนมาปรึกษาผมเนี่ยนะครับผมก็ได้ดูที่ที่ร้านเสร็จ หลังจากที่เขารู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับเรื่องการเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น ก็เริ่มอยากจะขยับขยายนะครับโดยที่จะใช้ที่ตั้งของที่บ้านเนี่ยนะครับก็คือไม่เช่าร้านแล้วนะครับจะใช้ที่ตั้งของที่ร้านเนี่ย เป็นสถานประกอบการแล้วก็จดทะเบียนแล้วก็มีการสร้างปรับปรุง ใช้พื้นที่ แล้วก็ให้ผมไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่ตรงนั้นแหละนะครับ ก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีการก่อสร้างเป็นบ้านที่สวยเลยนะครับแล้วก็มีการถมดินสูงมาก สูงกว่าบ้านที่ผมไปดูฮวงจุ้ยให้เนี่ย เมตรกว่าๆนะครับ คือมีการถมดินขึ้นมาอีกเมตรกว่าๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุย ถึงเฮ้ยทำไมเขาสร้างบ้านแบบนี้นะครับ มันไม่โอเคเลยนะ อ่าผมก็บอกบ้านนะสวยนะแต่ว่าสร้างแบบนี้มันไม่โอเค เพราะมันถมสูงคนอื่นเยอะมากนะครับ สูงผมว่า เมตรหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะครับสูงมากนะครับ จนตอนหลังมาเนี่ยนะครับ เจ้าของบ้านซึ่งเป็นข้าราชการนะครับ ก็ได้มาบ่นให้แม่บ้านผมฟังแม่บ้านผมก็เลย พูด เล่าเรื่องราวที่ผมเนี่ยเป็นซินแสฮวงจุ้ยเนี่ย ให้เขาฟังแล้วก็ก็เลยมาเชิญผมไปนะครับ พอเข้าไปถึงเนี่ยผมบอกอ้าวบ้านหลังนี้เองเหรอนะครับก็หลังจากที่วัดทิศวัดทางเสร็จปั๊บ ปรากฏว่า ทิศเจ้าชะตาเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุน้ำหยินนะครับ ส่วนทิศอาคารเนี่ยเป็นธาตุน้ำหยางนะครับ ธาตุน้ำหยินของเจ้าชะตาเนี่ยนะครับเป็นรูปดวงที่แข็งแรงด้วยนะครับแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ ธาตุน้ำหยางเนี่ยซึ่งเป็นองศาอาคารเนี่ยมันก็ให้โทษนะครับ โดยให้โทษเกี่ยวกับทรัพย์นะครับเขาเรียกว่าแย่งลาภแล้วก็ตัวอาคารก็แหว่งเว้าด้วยนะครับ ผมก็เลยพูดถึงว่าไอ้ตำแหน่งที่มันแหว่งเว้าเนี่ยนะครับ มันก็จะเอาหลักของโป๊ยแทะหลักแปดทิศเนี่ยมาวิเคราะห์ พอเอาหลักแปดทิศมาวิเคราะห์เนี่ยปรากฏว่าตำแหน่งที่มันแหว่งเว้านี่เป็นตำแหน่งคุงนะครับซึ่งมันหมายถึงแม่ หรือชีวิตคู่ ปรากฏว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยมันแหว่งหายไปคือบ้านดีไซน์มันดูดูเท่แหละนะครับ แต่ในตำแหน่งนั้นเนี่ย มัน ก็เกิดผลกระทบก็คือ ตำแหน่งคุงพอมันบกพร่องก็หมายถึงว่า ชีวิตสมรสบกพร่อง แล้วก็ คนที่เป็นแม่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เจ้าตัวก็เลยเล่าให้ฟังว่าชีวิตคู่นะครับถึงจุดวิกฤตไปอยู่บ้านหลังนั้นเนี่ยนะครับ สร้างตั้งแต่ปีห้าห้านะครับแล้วก็ได้เลิกลากันไปนะครับปีที่ผมไปดูน่าจะประมาณปีหกสิบนะครับห้าปีเองนะครับก็เลิกลากับสามีนะครับ ที่มันเป็นที่ของ พ่อของฝ่ายหญิงนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยก็สร้างก็จะเป็นทรัพย์สินของฝ่ายหญิงแล้วก็ คนในครอบครัวก็อยู่ด้วยนะครับแล้วก็เอาพ่อแม่มาอยู่ด้วยปรากฏว่า คนเป็นแม่ก็คือแม่ของเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็ป่วยติดเตียงเป็นอัมพฤกษ์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นเส้นเลือด ในสมองตีบแตกตันอะไรประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่ได้ถามรายละเอียดมันเกรงว่าจะเป็นการลับๆและล้วงมากไปนะครับ ชีวิตคู่พังตำแหน่งคุงแกว่งเว้าแม่ป่วยติดเตียงพ่ออายุมากกว่าแม่ด้วยนะครับแต่พ่อนี่ยังกระฉับกระเฉงแข็งแรงอยู่เลยนะครับ ก็ต้องมีการเอาสั่งซื้อเตียงมาซึ่งเป็นเตียงสำหรับโรงพยาบาลที่มันสามารถยกได้นะครับเพื่อใช้เป็น พื้นที่ที่ไว้คอยดูแลคอยปฏิบัติแม่นะครับ แล้วก็พอมองตรงเข้าไปในบ้านเนี่ยสิ่งแรกพอเข้าไปในบ้านปุ๊บ เห็นตำแหน่งประตูห้องน้ำซึ่งมันเป็นข้อต้องห้ามนะครับ ประตูห้องน้ำประตูห้องนอน ประตูเห็น ห้องครัวนะครับเห็นเป็นประตูแต่ไม่รู้ว่าข้างหลังเป็นอะไรนี่ยังพอไหวนะครับ เป็นห้องครัวไม่ดีแล้วนะครับ หรือเห็นบันไดนะครับในสี่อย่างนี้นะครับ ถ้าเข้าไปยืนอยู่หน้าประตูแล้วมองเข้าไปเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เป็นจุดที่ต้องแก้ไขแล้วนะครับ เข้าไปเห็นครัวเนี่ยนะครับ แน่นอนเลยว่า ถ้าทำการค้าเนี่ยคู่แข่งเยอะนะครับถ้า ทำมาหาได้นะครับก็จะมีคนมาช่วยกินช่วยใช้เยอะนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ มันก็มีส่วน ที่สามารถ ทำได้ ถ้าเข้าไปแล้วนี่เห็นห้องครัวนะครับซึ่งบางอาชีพ บางธุรกิจ สามารถทำได้นะครับ ในเคส ที่มีปัญหาเนี่ยชีวิตคู่พังแล้วก็ ผมก็ไม่สามารถไปแก้ไขให้มันกลับคืนมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าโอเคทำให้ชีวิต ของข้าราชการคนนั้นเนี่ยดีขึ้นหลังจากปรับแก้แล้วเนี่ยนะครับชีวิตส่วนตัวเจ้าตัวเนี่ยดีขึ้นมากๆ มีการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นระดับผู้บริหารนะครับหลังจากนั้น ซึ่งก็อยู่ในช่วงเวลาไม่กี่เดือนนะครับหลังจากนั้นซึ่งไอ้เคสอย่างเงี้ยนะครับมันก็เจอบ่อย เคสที่ทิศ ของอาคารที่เจ้าตัวเนี่ยเข้าไปใช้งานเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ยนะครับ มันให้โทษกับดวงชะตา เพราะฉะนั้นเรื่องทิศเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆนะครับหลีขี่เนี่ยนะครับ เมื่อดูจากดวงมันถึงต้องใช้ดวงนะครับ การที่ดูฮวงจุ้ย แล้วไม่ใช้ดวงเลยเนี่ยบางคนก็ใช้หลักโป้ยแทะบางคนก็บอก work to เดาเลยนะครับ ไม่มีหลักการอะไรทั้งนั้นไม่ได้เอาเรื่องราวของหลักวิชาฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวเลยด้วยซ้ำไปมีหลายๆเคสนะครับที่ผม เข้าไปเนี่ยหลังจากที่มีซินแสเนี่ย เข้าไป แก้ฮวงจุ้ย คืออ้างว่าเป็นซินแสดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเป็นซินแสจริงเนี่ยคงไม่ต้องให้ผมเข้าไปทำอะไรแล้วล่ะนะครับเพราะว่าถ้ามันจบตั้งแต่ต้นเนี่ยผมจะเข้าไปเพื่ออะไร ไม่ใช่มีเงินเหลือๆนะครับที่ว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำก็เอาเงินมาจ้างซินแสเล่นๆอย่างเงี้ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับเริ่มมีแนวทางแล้วนะครับว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยโดยเฉพาะคลิปจะโพสต์ทุกวันพฤหัสนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเหมือนกันที่ ผมทำขึ้นมาเพื่อบอกเล่าพูดคุยถึงความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องหลักวิชาฮวงจุ้ยครับสวัสดีครับ